ทีมฟุตบอลของเราค่ะ
ครับผม
หลายคนแซวว่าแบบว่าคัดหน้าตาปะคะทีมนี้
ไม่คือเราก็อ่ะสมมติเราไปถ่ายละครอย่างเงี้ยบางทีเวลาเราไม่ตรงกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีเราเพื่อนเตะวันศุกร์กันแล้วส่วนใหญ่ทุกคนทำงานกันก็อาจจะต้องแบบเอ้ยวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราแบบนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแบบก็อาจจะต้องถ่ายวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์หรือว่าพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เหมือนแบบมันก็ตัดปัญหาไปว่าโอเคงั้นเตะวันจันทร์มีกลุ่มนี้นะกลุ่มนี้แล้วก็จะมีทีมมาประจำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีไรเดอร์มีชินไคซึ่งแล้วก็ไรเดอร์แล้วก็ Monday Night ทีมของพี่เกตอย่างเงี้ยครับพี่เกตพี่นนท์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เดี๋ยวก็เตะด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งทีมผมก็อาจจะมันก็ด้วยความ connection มันกว้าง <laughs> อย่างผมก็รู้จักหลายคนเฮียซันรู้จักหลายคนพี่บอยก็รู้จักหลายคนอะไรเงี้ยมันก็พี่แฮกอย่างเงี้ยเขาก็ชวนกันมาชวนกันมาอะไรเงี้ยมัน ก็มีผลัดเปลี่ยนกันไปว่าโอเควันนี้คนนี้ว่างวันนี้คนนี้ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่ก้าวช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างช่วงก่อนก็มีช่วงหนึ่งที่ช่วงก่อนที่มาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปอะไรเงี้ยก็ไปน้อยลงจากเมื่อก่อนเลยพี่ไบร์ทพี่ไว้ว่างถ้าเสร็จงานทันก็มาอย่างเงี้ยพี่กัฟก็เพิ่งมาลองเจอโอมก็เพิ่งเข้ามาในทีมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บิวกินก็ว่างก็มาครับ
มีการรวมทีมกันล่าสุดที่ถ่ายรูปรวมกัน
ครับผม ก็ตามนั้นครับก็ <laughs> นั่นแหละครับทีม Monday Night ครับ
เออไอ้จริงรู้สึกไงที่หลายคนบอกว่าทีมนี้คัดหน้าตา
มันก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้ <laughs> เพราะแต่ละคนก็หน้าตาดีกันจริงๆนะฮะแต่มันก็อย่างนั้นแหละมันก็คือเราเหมือนเรียกว่าเป็นการรวมสายอาชีพที่มันใกล้เคียงกันแล้วเราเข้าใจกันว่าโอเควันว่างทุกคนมันไม่เหมือนกันหรือว่าวันทุกคนอ่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกคนต้องทำงานโอเคงั้นเราเตะวันนี้แล้วเราเตะเป็นประจำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใครว่างก็มาใครไม่ว่างก็ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรียกว่ารูปที่ออกมาคือหลักฐานมันฟ้อง
นะครับมันก็ทุกคนก็หน้าตาดีจริงๆผมก็ไม่เถียงผมก็เลยไม่รู้ว่าผมจะไปเถียงทำไม <laughs> พี่บอยก็หล่อบิวกินก็หล่อพี่กัฟก็หล่อพี่ไบก็หล่อไอโอมก็หล่อทุกคนหล่อหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแบบบางทีเขาก็แบบว่ามีก็มันเป็นทีมรวมสายหลายอาชีพจริงๆที่แบบว่าอาจจะยุ่งๆอย่างเงี้ยแบบว่าเจ้าของร้าน sneaker พี่ปิ้นคานิวาลหรือว่าพี่บ๊อบ VAC หรือว่าเฮียซันก็ทำอาลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันก็มีหลายๆอาชีพที่แบบว่าเข้ามาช่วยกันเข้ามาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยบางคนก็เป็นนักบอลจริงๆแล้วก็มีจากฝั่งนักบอลด้วยแล้วก็มีแบบทีมสตาฟโค้ชทีมอะไรเงี้ยมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าเป็นการรวมที่แบบเขาก็เข้าใจกันดีว่าโอเคงั้นวันว่างวันนี้วันเดียวแล้วก็โอเคเตะด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วพอคนแซวว่าแบบว่าเป็นทีมคนหล่อมันเขินไหม
นิดนึงครับ <laughs> นิดนึงครับมันก็นิดนึงแหละมันก็ต้องมีคนชมเราก็ต้องเขินแหละถ้าเราไม่เอิดไปเลยเราก็ต้องเขินแหละ <laughs> ถ้าเราไม่เอิดแล้วถ้าเราไม่เอิดเพื่อกลบเกลื่อนความเขินเราก็ต้องเขินแหละเราก็ครับขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
สาวๆหลายคนคอมเมนต์กันว่าแบบอยากไปเชียร์ติดขอบสนามกันเยอะแยะ
ก็จริงๆจริงๆอ่ะมันเป็นโปรเจกต์ตั้งนานแล้วว่ามันเป็นแบบมันเป็นทีมเพื่อแบบการกุศลอะไรเงี้ยแบบก่อนหน้านี้ทำเสื้อขายกันเราก็เอาเงินส่วนนี้ไปช่วยให้น้องๆที่แบบ อาจจะยังไม่ได้รับโอกาสแล้วก็ให้แบบได้เล่นบอลได้มีอุปกรณ์ที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง ในอนาคตเราอาจจะมีก็ได้เพราะว่า Star Rider ทีบีเกเขาก็ทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าเป็นบอลการกุศลอะไรอย่างเงี้ยกระชับมิตรก็จริงๆ Monday Night ก็อาจจะมีบ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็อาจจะเราดูสถานการณ์ที่มันดีกว่านี้หรือว่าอะไรหลายๆอย่างหรือวาระโอกาสที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยครับผม
อืม เออจริงๆมีแบบว่าเตรียมแบบโครงการไม่หลายๆโครงการที่ทำมาเอ้ยที่ผ่านมาทำมาเยอะหรือยัง
โครงการอะไรครับหมายถึงว่า
โครงการที่แบบพาไปร่วมกันเพื่อไปทำบุญ
อ๋อจริงๆจริงๆทีมเนี้ยครับมันทำมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่บางทีผมมันก็ไม่ได้ไปร่วมเพราะว่ามันไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยบางทีคิวงานเราไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่คือเฮียซันที่เป็นเจ้าของอาลีเขาก็เป็นแบบเหมือนต้นโปรเจกต์ว่าเออเราก็อยาก
อืม
เออเราก็อยากคืนอะไรให้สังคมบ้างอะไรเงี้ยให้น้องๆแบบที่ไกลๆได้มีสนามบอลเตะได้มีรองเท้าใช้ได้มีลูกบอลได้เตะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากแบบ
อืม
อยากให้น้องๆได้มีโอกาสเล่นฟุตบอลเหมือนกันเพราะว่าฟุตบอลมันเป็นกีฬาที่แบบเล่นได้ทุกคนนะ
อืมเรียกว่านอกจากได้สุขภาพเราเองเราก็ได้ทำบุญไปด้วยส่งต่อเลยอย่าง
อืม ครับผมก็ส่งต่อครับ
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีครับเพราะว่าเราก็ เรียกว่าอะไรทำบุญมาตั้งแต่เด็กเนาะเหมือนแม่เราก็จะพยายามต่อให้เราแบบงองแงไม่ไปวัดไม่ไปนู่นไม่ไปช่วยนู่นไม่ช่วยนี่แต่เขาก็จะยังพาเราไปอะไรเงี้ยเราเหมือนเราก็ได้ทำตรงนี้มาตั้งแต่เด็กมันก็เลยแบบมันก็ซึมซับมาแหละตั้งแต่เด็กว่าเออเราก็อยากช่วยคนเราก็อยากแบบ ช่วยอะไรได้เราช่วยอย่างเงี้ยครับผม
อืมเรียกว่าได้กำลังเรียกได้สุขภาพด้วยได้บุญด้วย
ใช่ครับผมได้ทุกอย่างครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ